ก็คิดถึงครับ
มันต้องมีก้อด้วยครับผม
อะไรนะครับ
มีมีมีก้อทำไมฮะ
คิดถึงครับ
อย่าพูดว่าก็เห็นไหม
โอเคโอเคครับ
คิดถึงก็บอกคิดถึงพูดใหม่คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงเว้ยไปเตะบอล
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางวีไลฟ์พาร์ทของเราตอนนี้คงจะจิกหมอนขาดแล้วนะคะ อ่ะกลับมาที่เมื่อกี้
ครับ
ครับ
ขอย้ำอีกรอบนึงอันนี้ไม่ได้จิ้นทำไม ต้องเลือกเพลงนี้เพลงมีเป็นแบบว่าที่เราซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นล้านเพลงทำไมจิ้มเพลงนี้แฟน ใครใครอยากจะแก้ตัวหรือจะสารภาพเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องแก้ตัว
แฟนว่าไงแฟน เอาอย่างเงียบสิฮะ
ฟุกฟุกลูก
อย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธเอาโอเคโอเค
อย่าให้กล้องจับได้
โอเคครับ เพลงมันน่ารักใช่ไหมล่ะเพราะว่าแบบ
ครับ
ไม่ไม่เอาจริงๆเพลง
เพลงมันน่ารักนะน่ารัก
ที่ฉันไปดูของพี่นิวมาพี่นิววางสมุดให้ดูแล้วก็คือเพลงมีเป็นล้านน่ะทำไมสองคนนี้จิ้มเพลงนี้คือมันมีเพลงน่ารักอีกเยอะ
ก็นี่คือหนึ่งในล้านไงครับผม
โอม
ครับ
ยังไงสิ
ผมตามที่น้องเขาพูดแหละครับผม
อะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งเลยเสียการปกครองซะแล้ว คือยังไงคะเราเราเป็นคนที่ให้เกียรติคนที่ โอมโอมได้ยินข้างล่างไหมลูก
ครับผม
ข้างล่างเมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรนะโอม
อะไรนะครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
มันมีอยู่สองคำโอมอยากจะพูดคำไหนระหว่างกลัวคนที่เรารักกับกลัวเมีย พี่เป็นพี่พี่เลือกไม่ถูกเป็นพี่พี่จะเลือกคำว่ากลัวเมียไปเลย ทำไมนะคะโอมให้เกียรติหรือว่าโอม
ก็ถ้าอยากมีชีวิต happy life ก็ต้องอย่างนี้แหละครับผม แกล้งเล่น แกล้งเล่น โอ้ย หยอกนึกได้พอดีนึกได้
อ่ะ
วันสุดท้ายแล้วเอาหน่อย
เอาหน่อยให้เต็มที่
เล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย
มันเป็นวันสุดท้ายของการแสดง